สวัสดีครับ มิงกะลาบาสวัสดีนีห่าวกำเมินครับผมฮะครับ วันนี้เราก็มาส่งบริซซี่ครับผมฮะ ผลิตภัณฑ์ของท่านอาจารย์ดร.เกรียงศักดิ์ขาวเนียม และท่านดร.จริยาร่มสายหยุดครับผมฮะครับบริซซี่ของแท้แน่นอน1,000,000%เลยครับผมฮะครับ ชนะเลิศรางวัลเหรียญทองณเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมฮะครับ วันนี้มาจัดส่งให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับผมฮะ6กล่องนะครับผมฮะ COD 5,990 บาทครับผมฮะ COD 5,990 บาทครับผมฮะครับ ของแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ดูแลเฉพาะด้านผู้ป่วยเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง และแผลเบาหวานครับผมฮะ ดูแลเฉพาะด้านเบาหวานโดยเฉพาะเลยครับผมฮะครับ ฮะ ก็วันนี้ก็ ยินดีกับพี่พุทธิพงศ์ด้วยนะครับผมฮะ เป็นคนแนะนำคนที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นี้ให้ครับผมฮะครับ ก็รอรับปันผล ระบบ dropship ของเราครับผมฮะปันผล dropship ของเราครับผมฮะได้เลยครับผมฮะ เพียงแค่ท่านเปิดลูกค้าให้เราแนะนำลูกค้าให้เราครับผมฮะท่านไม่ต้องส่งสินค้าเองครับผมฮะครับ เราจะส่งสินค้าให้ครับผมฮะ เมื่อลูกค้าสั่งสินค้ามาท่านก็รอรับปันผลกำไรจากทีมของเราได้เลยครับผมฮะครับ ระบบ dropship ครับผมฮะครับ แบ่งๆกันครับผมฮะครับไม่ได้กินคนเดียวครับแบ่งๆกันครับผมฮะครับ ใครสนใจก็อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบระบบ dropship ก็ทักมาได้นะครับผมฮะยินดีให้ข้อมูลนะครับผมฮะครับบริซซี่6กล่องครับผมฮะเพียงแค่ท่านเปิดคนให้เราแนะนำคนให้เราครับผมฮะรับผลประโยชน์ตลอดไปครับคนที่ท่านแนะนำมาก็จะเป็นของท่านตลอดไปครับผมฮะครับ ดีฮะผมฮะครับดูแลผู้ป่วยเบาหวานครับผมฮะครับจากเชียงใหม่สั่งมา6กล่องครับผมฮะครับสั่งมา6กล่องครับเพื่อไปดูแลสุขภาพ เบาหวานครับผมครับกำลังจะแพ็คส่งไปให้นะครับ รอรับได้เลยครับท่านพี่ครับที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม โอเคนะครับผม มิงกะลาบาสัวสเดนีห่าวกำเมินครับสวัสดีครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับยินดีให้ข้อมูลครับ
เรามีเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าล่าสุดนี้เองค่ะนักวิจัยไทยสามารถไปคว้ารางวัลนะคะน้องชมพู่และเป็นเวทีระดับโลกด้วยค่ะ
ค่ะ
ในการวิจัยยาตัวช่วยจากสมุนไพรเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
โรคไตเลือดเป็นพิษ เป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการรับประทานยารักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่ามีข่าวดีมาบอกผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีการวิจัยนะคะที่นำสารสกัดจากพืชสมุนไพรไทยนั้น มาทำเป็นยารักษาโรคเบาหวาน โดยไม่มีผลข้างเคียงด้วยแหละค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของดรคนเก่งคนนี้ ดรจริยาค่ะ อาจารย์จริยาร่มสายหยุด อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้คิดค้นผลงานวิจัยสร้างสรรค์สารสกัดจากพืชสมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศไทยเพื่อช่วยรักษาโรคเบาหวาน รักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมลดปริมาณการใช้ยาให้กับผู้ป่วย
ซึ่งที่ได้มาก็คือเราใช้ผงบุก มาเป็นตัวช่วยในการทำให้เกิดการปลดปล่อยอย่างช้าๆ เห็นผลนะคะ ภายในประมาณสัก 8 สัปดาห์ ก็คือว่าจะช่วยในการ ลดระดับน้ำตาลในเลือด เสร็จแล้วเนี่ยก็จะรักษาสมดุลในเลือด คือของเราจะไม่ใช่ว่าลดอย่างเดียวจนเกิดอาการข้างเคียง แต่ของเราจะช่วยให้เข้าสู่สมดุลได้อะค่ะ
ผลงานของอาจารย์จริยาได้สร้างชื่อเสียง สามารถคว้าเหรียญทองด้านนวัตกรรมจากเวทีนานาชาติ International Exhibition of Inventions of Geneva ครั้งที่ 45 ณ กรุงเจนีวา สมาพันธรัฐสวิต